สวัสดีครับ นี่คือรายการ ForceCastGaming อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า เอ่อ Devil May Cry นะ
Devil May Cry สี่
ใช่ ภาคสี่ย้ำว่าภาคสี่นะ อ่า Control ปรับตรงไหนเอ่ย โอเค อันนี้คืออะไร โหลดขีดด้านล่าง โอเค Option อ่า Control Gamepad อ่า อันนี้โจมตี Jump อ่า อันนี้คือ A นี่คือ B โอเค เข้าใจ อ่า ก็อันนี้ตี นี่ยิง นี่โดด นี่ อ่า จับ โอเค ได้ เอ่อ ล็อกเป้านี่คือซ้าย ขวา ขวา เออ Devil Trigger นี่คือซ้าย Exit นี่ เอ่อ เอาเป็นว่า เอ่อ มาค่อยคุยกันจะดีกว่า โอเค ดูเกมไปเลย Tutorial on เว้ย แป๊บ on Devil Hunter Automatic คือ อ่ะ on ไป
Devil May Cry.
Devil May Cry Capcom Present ภาคนี้ก็เป็นหนึ่งในอีกภาคที่เป็นถือว่าสุดยอดของ Devil May Cry นะฮะ รองจากภาคสาม ภาคสามที่สุดยอดสุดละ ทางเนื้อเรื่อง Soundtrack อ่า ระบบเกม โปรดิวเซอร์ ฮิโรยุกิ โคบายาชิ เออ อ่านยากจังวะ สำหรับเครื่อง Xbox นะ ระดับนี้ก็ถือว่าสวยนะ เดี๋ยวมันจะมี Special Edition นะฮะสำหรับนี้ ประเด็นคือผมไม่มีตังค์ที่จะซื้อ ผมกลัวลิขสิทธิ์อะ skip ได้ปะ skip นะ เขาขอโทษ เขากลัวลิขสิทธิ์
Two thousand years ago,
สองพันปีมาแล้ว
the Dark Knight
อัศวินแห่งรัตติกาลสปาร์ตา
Turned against his demon brethren
หันหลังให้กับพวกปีศาจของเขา
and took up his sword
และชักดาบของเขา
for the sake of mankind.
เพื่อมวลมนุษยชาติ
Though, despite his brave efforts in our names,
ขอให้ความกล้าหาญของเขาอยู่ในจิตใจของพวกเรา
some forgotten the truth
แต่ข้าพเจ้ากลัวว่ามีบางคน
sacrifice.
ที่ลืมการเสียสละอย่างแท้จริงไปแล้ว
The events of that terrible time were to reoccur, the fusing of both the demonic and human realm.
<laughs> คนตีนี้
We,
เรา
weak humans,
มนุษย์ผู้ อ่อนแอ
would have no means by which to oppose our submission.
แทบไม่มีความหมายอะไรเลย
And so I ask you to unite and pray that even if such a dark time of chaos were to revisit us, our gracious Savior would shelter us from the storm.
และ ขอให้ทุกคนรวมใจเป็นหนึ่ง และ
Let us pray.
มาภาวนากัน เล่นคอมพิวเตอร์ skip ไม่ได้นะ รู้สึก รู้สึกจะมีแค่อะไรอะจอยที่ skip ได้นะ อืม ฟังเพลงก็มันเกิน
Nero,
เนโร
what's wrong?
เป็นไรเหรอ
I'm out of here.
กูจะออกไปจากตรง นี้ว่ะ
But it's not over yet.
แต่มันยังไม่จบเลยนะ
All this preaching's putting me to sleep.
โอ้ย ไอ้คำพวกนี้แม่งทำให้กูหลับว่ะ
Huh?
ฮะ แขนเรืองแสงครับ ถุงมือเท่ไหมล่ะ เอาจริงไม่ใช่ถุงมือ <laughs> มันคือเดวิดวิงเกอร์นะ ดันเต้ลงมา กรีดตาด้วยอายไลเนอร์ ไม่ใช่ละ แบง headshot ถือปืนไอวอรี่คู่ใจ
อืม
หันหน้ามาพร้อมกับเลือด คุณดูความสุภาพบุรุษของเนโรนะฮะ ฟาบาท ซาวแท็กโคตรวิวอะ
ไปดีๆลูก พีท
ปึ๊บไรเดอร์คิกเป้งเป้ง
อืม
เหวี่ยงเหมือนดาบหนักอะ
พีท
ครับ
ไปก่อนนะ
แล้วแต่แล้วแต่ เจอกันเจอกัน เหยียบ ของที่เนโรให้นะโดนเหยียบ ไม่ เสียบฟาด สูเพก เหวี่ยง แบะ แสนสวิงเลยฮะ เป้งเป้ง เข้ากับหนังจีน สับ เครโด คิริเอะ ยาเคย อืม แล้วได้คลิกเข้าที่หน้า ยิงบูโรสไปสองนัด ครั้งจริงมันคือหนึ่งครั้งฮะ แต่ว่ามันยิงออกมาทีละสองครั้ง นอกเอาสารลับปึ๊บ ปืนคู่ กับปืนสองรู เนโร
Kyrie!
คิริเอะ
Go with your brother and get out of here!
I will return with help!
ไปกับพี่ชายของนายเธอจะกลับ
You stall him until then!
มา มึงล่อมันไว้นะ อืม ดาบปักหน้าสบาร่า
I won't hold my breath.
กูจะไม่ออมมือให้หรอกนะ ขาคู่หนีบไว้ ยิงเป่งเป่งกะคาบไม่ให้เว้ย ขี่ลงมา เวียงปุ๊บ จับดาบได้ เหยียบดาบปึ๊บ ทีบอัพปึ๊บ กิ้ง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  เบรกไว้ ยิง ลงมา ทีบ โอ้ โคตรเท่อะ ยิงฟึบ ดาบ ปัก
You got a jacked up notion of fair play, pal. And it's beginning to piss me off.
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆนะ แต่ตอนนี้มึงเริ่มทำให้กูโมโหแล้ววะ อ่า automatic mode แล้ว Start mission โอเค แอล เอส คือ การคือปุ่ม X X คือซ้ายใช่ไหมโอเค ได้ Red Off ปึ๊บ หลบแป๊บนะ อ๋อปุ่มนี้ทอน Come on โอเค อาร์ บี คือบนใช่ไหม โอเค แล้ว โอ้ย อันนี้กดยากหน่อย Verb เก่ง เก่ง Come on เออโชว์กิ้งรัวเลย โอเค ยิง reload ฟึบ เสียบ ชี้หน้าด่าพ่อ ไม่มีใคร <laughs> กูเป็นนายฮาวไอ้สัตว์ ไม่รู้ซะแล้ว กูวินวอล์ก
Guess this doesn't quite cut it.
มันไม่เป็นอย่างที่ฉันหวังเอาไว้เลยนะ
What's the point of packing a sword like that if you aren't even gonna use it?
จะพกดาบไว้ทำไม ถ้าไม่ใช้มัน เนี่ยเหรอ ดาบกูอะบิดได้เหมือนกันด้วย <laughs> ดาบเนี่ยเราคือเรดควีนนะ มีความสามารถในการ exceed exceed คือ อ่า บิดแฮนด์มอไซค์เพื่อเพิ่มพลังงานโจมตีนะ โอเค บล็อกไว้ โอ้ย หลบไม่ทันเว้ย โอ้ยเฮีย โอเค High Roller High Roller ก็คือ กดถอยหลัง ถอยหลังแล้วโจมตีป่ะ อ่า ใช่ Big on ไม่โดน Big on Big on โอ้ย โอเค ฟาดาบเป้งเป้ง เสียเปรียบฮะ ใช้ เอ่อ เอาเขาเรียกอะไร ใช้มือได้ข้างเดียวเสียเปรียบฮะ แต่ตอนนี้ใช้มือได้ทั้งสองข้างแล้ว เดวิดเบงเกอร์ถูกปลดผนึกออกจากเฟือกแล้วฮะ
Hmm, you got a trick up your sleeve.
อืม เหมือนจะมีทริคซ่อนเอาไว้นะ
Thought the cat had your tongue.
เหมือนฉันต้องตัดลิ้นนาย น่ะนะ
Trick you're looking for.
แต่ถ้ามันเป็นทริคที่นายมองหาแล้วก็ ลองนี่สิ
Looks like you too are.
เหมือนมึงก็เป็น
You're damn right. I want to wrap this show up before the cavalry arrives.
ฉันเกลียดการถูกรบกวนนะ Buster ก็คือ อ่า การเข้าไปจับอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ฟาดลง โอเคบล็อก เวียง นั่ง
<laughs> So, you're looking to play, huh?
เหมือนมึงอยากจะเล่นสินะ
All right, I guess I got some time to kill.
โอเค ฉันคิดว่าฉันมีเวลา พอที่จะฆ่านะ
Tough guy, huh?
อึดนักเหรอ
Well,
โอเค
yeah.
ลงมายืน เนโรขึ้นไปนั่งแทน
I think I'll have to take you down a couple notches.
ไม่ใช่ต้องเอานายลงให้ได้นะ
Whatever you say, kid.
เอาที่นายสบายใจเลยไอ้หนูน้อย โอ้ย จับไม่ทันเว้ย จับ โอเค แล้วกดโจมตีรัวๆนะไอ้กดบัสเซอร์รัวๆนะจังหวะที่ปะทะกันอย่างนี้ ฟันแปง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  ถ้าอยากจะสู้ให้มันมันกว่านี้ก็รอ part ต่อไปเลยฮะ กูรอจับอย่างเดียว ไอ้ อืม แรงเยอะนะฮะ โดดขึ้นมาต่อยบัง ปิวดาบเลเบเลียนกู ปัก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  โอ้ยเดวิดเกอร์แล้วนะเว้ยไม่ไหวแล้วนะเว้ย เสียบกลางอก เชทอลที แอปตายฮะความจริงไม่ตาย
Getting better.
อืมดีขึ้นนะ
I would even go as far as to say that I underestimated your
ฉันไม่น่าดูถูกนายเลย
abilities.
เรื่องที่ว่าฉันแตกต่างกับนายด้านความสามารถ
You aren't human, are you?
มึงไม่ใช่คนใช่ไหม
We're the same.
อืมเราก็เหมือนกันแหละ
You and
มึง
I.
แล้วก็กู
And them.
แล้วก็พวกนั้น
Though I suspect you carry something different from the others.
เหมือนจะมีเหตุผลมากแล้ว
What are you talking about?
นะ หมายถึงอะไรวะ
You will come to learn the meaning soon enough.
เดี๋ยวมึงจะรู้เองแหละ
But
แต่ว่า
business beckons.
หมดหมดเวลาแล้วล่ะ เฮ้ย Adios kid <laughs> ลาก่อนนะหนุ่มน้อย
Adios, kid.
อ่าเก็บแผนก่อน ไป โอเค A พราวโซนี่เอาไว้อัพท่าฮะ เซฟก่อน โอเค แล้วก็ back โอเคครับสำหรับคลิปนี้ชิบหายละ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ